ยาลดไขมัน gemfibrozil กินตอนไหนดีนะคะจำเป็นต้องกินก่อนนอนหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ตัวยา gemfibrozil เนี่ยสามารถใช้ในการลดไตรกลีเซอไรด์ได้ดีนะคะ แต่ก็ยังลด แอล ดี แอล ได้นิดหน่อยเนาะ แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล ได้นะคะ แต่ประสิทธิภาพในการลด แอล ดี แอล เนี่ยจะไม่ดีเท่ากับยากลุ่ม statin นะคะ ตัวของ gemfibrozil เนี่ยไม่จำเป็นต้องทานก่อนนอนเนาะ เนื่องจากว่าตัวยา gemfibrozil นะคะ ไม่ได้ไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกินก่อนนอนเนาะ ตัวของ gemfibrozil นะคะ แนะนำให้กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ เนื่องจากว่าอาหารที่มีไขมันนะ ถ้าเราทานพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยดูดซึมได้น้อยลงนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะกินก่อนอาหาร หนึ่งถึงสอง ครั้ง อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ของแต่ละคนนะคะ การทานก่อนอาหารเช้ากับการทานก่อนอาหารเย็นอันนี้ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ถ้าหากว่าเราทานแล้วไม่ลืมเวลาไหนก็คือเวลานั้นดีที่สุดนั่นเองนะคะ
ชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ